วันนี้ยายพินชาวนาตัวดำๆคนเดิมจะมาอันนี้สาธิตวิธีการห่อต้นไม้ให้เพื่อนๆนะจ๊ะ อีนี้ น้ำเปล่าผสมน้ำยาเร่งรากก็ได้น้ำ เครื่องดื่มชูกำลังก็ได้จ้ะอย่างเดียวกันนะเนี่ยสองอย่างเนี้ย วิธีการห่อไม่ยากเลย อันนี้เนี่ย อันนี้ต้นเดียวกัน ประมาณนี้เลย วิธีการห่อ อันนี้ไม้มันยุบตัวนะไม้มันยุบตัวมันกำลังแตกหน่อมันไม่ใช่ไม้ตายนะเนี่ยเขารอฟื้นตัวเนี่ยแตกหน่อละ อันนี้เทพนรสิงห์ พอได้อย่างนี้แล้วปั๊บ นี่เลยจ้ะถุงที่ถุงยัดใส่เลยถุงใส่แกง ใส่ เอาน้ำยาเร่งรากใส่ไปนิดนึง แล้วก็พัน ทำเสร็จแล้วห่อด้วยกระดาษน่ารักน่ารักแบบนี้ยายพินเอายางมาป่ะ มาสิยาง อุ๊ยร่วง ปึ๊บแค่นี้เสร็จเขียนชื่อ หนึ่งต้น อันนี้มาถึงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้ากระถางนี้ปุ๊บนี่เลย ที่แพ็คต้นไม้ใส่กล่องนะ เรามีกระดาษลายน่ารักน่ารักด้วย เขียนชื่อ ดาบฟ้าฟื้น รากเยอะๆเงี้ยเขาไม่มีการตายจ้ะต้นไม้เล็กอ่ะจะฟื้นไวกับต้นไม้ใหญ่จ้ะ ดินใส่ไปนิดหน่อย ใส่ถุง
จะเล่นซ้ายก็เล่นก่อนลูกก็หยุดก่อนจะเล่นซ้ายก็พักไว้ก่อนลูก
น้ำใส่ไปนิดหนึ่ง
ไปไปไปมันหยุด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 
อันนี้ไม่รู้จักชื่อล้นสีเราก็จะเขียนไปว่า บอนไทยไม่ทราบชื่อนะนามสกุล ปากกาบอนโอ้เขียนได้แค่เนี้ยปากกาไม่ติดบอนไทยไม่ทราบชื่อ ไม่ทราบชื่อเสร็จแล้วนี้เลย แล้วก็มาใส่ถุงใหญ่วิธีแพ็ค นะหาถุงใหญ่ไหม ถุงใหญ่ของยายพินอยู่ไหนล่ะ ถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยถุงใหญ่ใส่สดใสสะอาดนะจ๊ะอย่าเอาถุงที่เป็นถุงเก่านะ ถ้าถุงเก่าแล้วมันจะเค็มแล้วมันจะเสียของจ้ะอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นตุ๊บเลยยายพินห่อไม่แน่นเดี๋ยวห่อใหม่ นี่ แป๊บนึง การแพ็คกล่อง อันนี้ดินตุ้มหัวเขาใหญ่ไง พอใส่เสร็จแล้วนี้เลยจ้ะ ให้ความชื้นกับสักหน่อยด้วยนะมันนี่ฉีดใส่ใบเขาเนี้ย นิดหน่อย ไม่ต้องใส่มากนะเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ มันจะเปียกชื้นเละทำให้กระดาษเละจ้ะ เนี่ย ค่อยๆม้วนนะ ตามความยาวของกล่อง พับปากนี้ ปากนี้เราเนี่ยปากนี้เราต้องพับมาอีกทีหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเวลาใส่แล้วเราโยงโยงให้เต็มกล่องจ้ะเวลา ขยายขยายถุงให้มันเต็มเต็มกล่องจ้ะเพราะเวลาเขากระเทือนแล้วกล่องจะไม่ว่าจะตั้งตรงไหนเขาก็จะอยู่ได้จ้ะเนี่ยแบบนี้เห็นไหม ใส่อย่างนี้ให้เต็มเต็มกล่องถ้ามันไม่เต็มเราก็เอากระดาษสามารถใส่กระดาษใส่อะไรลงไปได้แต่อันนี้มันเต็มแล้วจ้ะเต็มแล้วปุ๊บอย่างนี้ ที่แพ็คต้นไม้ ใส่กล่องถ้าแพ็คอย่างเงี้ยมันจะไม่มีการกระเทือนนั่นเลยจ้ะ เนี่ยถ้ากล่องมันเต็มเนี่ยเราเขย่ามันจะไม่มีการกระเทือนไปไหนถ้ามันไม่เต็มมากล่องมีที่ว่างต้นไม้มันจะกระเทือนได้จ้ะ ที่สำคัญเราต้องหาวัสดุมาใส่ให้เต็มกล่องจ้ะ เอ้า ยังไงเลยยายพิน นี่จ้ะแค่นี้ก็สำเร็จละ จะส่งไปไหนส่งไปยังไงก็ได้กี่วันเขาก็อยู่ได้เขาไม่ตายจ้ะเพราะเขามีน้ำยาเร่งรากมีน้ำยาอะไรเรียบร้อยละแต่นี้ก็เนี่ยแปะ แต่ถ้าเกิดเราส่งไปรษณีย์เราก็เขียนชื่อที่อยู่คนส่งอยู่ด้านบนคนรับอยู่ด้านล่างนะจ๊ะแต่นี่ขนส่งเอกชนจ้ะ ปึ๊บแค่นี้เสร็จละ วิธีการห่อต้นไม้ของยายพินเนี่ยอย่างเงี้ยจะไปกระเทือนยังไงเขาจะไปโยนไปอะไรยังไงก็ไม่มีปัญหาเพราะมันเต็มกล่องจ้ะต้นไม้ถูกแพ็คไว้อย่างดี